หลังนี่ถืออยู่ทุกคน เต้นน้องแดงน้องแดงอยู่นี่ นี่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  อุ๊บ นี่โอ้เฮ็ดกระตูดอยู่นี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 ่โอ้แสดงแสดงแสดง อุ๊บ โอ้
โอ้ หลายกว่าเมื่อคืนนี่
โอ้หลายกว่าเมื่อคืนนี่แล้ว
เออ
ได้หลายโตเติบนี่ เฉพาะตอนเช้านี่ หลายกว่าเมื่อคืนนี่เลยทุกคนนี่ป่นแล้วนี่ตา ป่นกรบ
มันจะเห็นหรือบ่เห็น
มุกเห็นบ่ได้แนมบ่เห็น
อืมก็นั่นแหละไอ้เสียเนาะ
แนมเห็น ป่นนี่เขาคุยด้วยเขาจำวะ
เนาะ
ทำไมทุกคนมา
ส่วนหลายส่วนหลายปุ๋ยบ่ย้ำ
บ่ เขาอยากกินแต่น้ำมันเนาะ
จักเด้อ บ่เคยจับเด้อ
มาต้ม
มาผักมันผัดหอมมัน ใส่หัวสิไข่
หน่อไม้พอดีเฮ้ยเลยหน่อไม้ฮะ
แน่ก็น่ายพอดอก เอามาพี่เด้งก็ดีพอ
สบายดีตอนเช้าทุกคน ตอนนี้ก็กำลังมายามเบ็ดกบอีกนะ คลิปนี้ต่อจากคลิปเมื่อคืนนี่ ยามเบ็ดกบตอนเช้า ดูแกลังถืออยู่ ตัวหน่อย ตัวบ่ใหญ่ปานใด ตัวใส่กันกับเขียดหมู เออเกือบหลุดมาแก จะปลดออกแบบสบายคล่อยเลย เฮานี่ก็ว่าเช้านี่แต่นี่สำหรับเขานี่ช่วยเติบตะเวนมันเริ่มตกเอ้ยเริ่มตกดินว่ะตะเวนกำลังเริ่มขึ้นนี่ ยามลังหนึ่งบ่ถือถือลังที่สองหารุ่นหาเบิ่งนำกันตอนเช้านี่ว่ามันสิมานอยู่บ่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเมื่อคืนนี้ถือว่าประมาณปานใดยามสองเทื่อได้เก้าโตเมื่อคืนนี้อ้าวหารุ่นหาเบิ่งนำกันตอนเช้านี่ว่ามันสิถือจักโตสิมานจักโตนะกำลังตื่นนอนแล้วก็ล้างน้ำมาเลย มิดบ่แก ร้อน โอ้หลังนี่ก็ร้อนทุกคน เออ เมื่อคืนนี้เฮาบ่ได้ยามเนาะบ่อนน่ะ เฮาบ่ เฮาบ่เห็นถือเสย บ่เห็นทุกคนจนลงว่าสิเก็บกูหลังที่มันบ่ถือ แต่ว่าเมื่อคืนนี้บ่เห็นใครตอนบ่หลุดเสย แต้มที่สอง น้ำคั้นนี่ ลงแล้วก็น้ำคั้นกินนี่มีแต่น้ำคั้นเขาก็เลยบ่อยากลงวันนี้รอบเช้า ลืมเอาเกือบบุดมานำแต่ว่ายามกลางคืนนี่เฮาอาจสิยามบ่เบิดนะเพราะว่าเฮา บ่เห็นหุงก็ว่าได้โคมเฮาก็บ่ค่อยหุงเฮาใส่แล้วเฮาก็บ่ค่อยจื้อนี่แหละเฮาสิมาจื้อเบิดก็ตอนเช้านี่แหละ ว่ามันอันว่าสิถูกหรือว่ามันบ่ถูก คันเสียก็เสียในตอนเช้านี่แหละคันได้เบิดก็คือได้เบิดในตอนเช้านี่แหละเออหลังนี่ก็ถูกอีกแล้ว ตัวที่สามทุกคน นี่แต่ว่ามีแต่กบซ้ำนี่แหละ ผู้ที่ปนกินแซ่บ ผู้ที่ยำได้เทิงกระดูกเทิงอิหยัง อ่ะเบิ่งหลังที่เมื่อคืนนี่เบิ่งแต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ถูกนะหลังนี้
ถูกจัก
เออ ยามมื้อเช้าก็ถูกคือกันทุกคนกลางคืนก็ถูกเด้อ ตอนเช้าก็ถูกคันมันมันสิถูกบ่มันมีเนาะ แต่ว่าตัวน้อยตัวนี้ นี่ดิ ตัวบ่ใหญ่ เดี๋ยวจะกลางระเบียบครบหรือบ่ล่ะ
ครบอยู่แล้ว
บ่ได้หลังนะว่ามึงอยากไปเบิ่งหลังนี้ก่อน หลังนี้ถือบ่ได้เมื่อคืนนี่ ร้อนหลังนี่ โอ้นี่ก็ร้อนคือกันทุกคน เมื่อคืนนี่ก็ร้อนตอนนี้ก็ร้อนอีก อ้าวร้อน ทางนี้ก็ร้อนเด้อ หมอสนะใส่ หลังนี้บ่ทันได้กินซ้ำ หลานสาวบ่ได้มานำหลานสาว บ่ทันได้ตื่น เราก็เลยมากันสองคนเฮา จะได้แกะ ถูกบ่ โอ้ถูกมาบ่อนอันเพิ่นล้มนี่ทุกคนนี่ <laughs> บ่อนตกโบกเมื่อคืนนี่ นั่นนั่นนั่น แดงๆอุเล่ป่า แดงๆแดงๆไปค่ะแมว โอ้หลังนี่ถึกแล้วทุกคนนี่นี่นี่ โดดดงแดงดงแดงอยู่นี่ ถึกแล้วถึกแล้ว ยังเห็นขั้นเบ็ดตีงอยู่นะนี่ นี่ มีตัวซ้ำนี่แหละมีแต่ใส่นี่แหละแถวนี้ แบบว่ามันบอนหากินมันบ่หลายปานใดมันมีป่า มันก็เลยได้ตัวซ้ำนี่ คือเอาออกยากเลย คือบ่ออก อืม นี่ก็ก้อขาตัวเองเนาะบ่ออกซ้ำแก แล้ว หลังนี่ถืออีกแล้ว เมื่อคืนนี่ก็ถือ ตัวใหญ่กว่าเมื่อคืนนี่จักหน่อย เออ ตอนเช้านี่ถือว่ามานี่เด้อทุกคน ถืออันเกือบอยู่คู่หลังพุ่นแหละตอนเช้านี่ ซ้ำนี่ถือว่าเยี่ยมเยี่ยมโอเคเลย เดี๋ยวสิมาเบิ่งหลังทางนี้หลังทางกระตูพุ่น แน่คือมีสิมี โอ้ ร้อนแล้วนี่ เหลือแต่เบ็ด ผิดหวังผิดหวัง เบิ่งมาเบิ่งเบ็ดหลังหักก็ แน่ สามเถื่อก็ร้อนสามเถื่อเลยนี่ เบ็ดขีกอันนั้นบัดเบ็ดตะกะแตนตัวนี้นี่ โอ้ปลาปลายังดี ปลาอยู่ในน้ำหอน เบิ่งเขาก่อนนะ นี่จักปลาอย่างมึงมึงสิมุเบิ่งแกแกมึงงุบมาแกได้ปลาน้ำหอนนี่แก นี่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 จักจักปลายังนี่คุณคุณอยู่เด้เด้เด้ฮะฮะพี่ชิโตใหญ่เติบเอาอ่ะ พี่พี่เอามืองุ้มหลัดทางนี้เด้อ เออ ปลายังแก
โอ้
โอ้ตัวใหญ่บ่ฮะ
ปลาเข็งสองตัว
โอ้โอ้ โอ้โหปลาเค็งสองตัวทุกคน เป็ดแอร์อ่อนท่านนี่ ใส่ขี้กระเดือนผู้ที่สามเถื่อ หลอนบ่สามเถื่อนี่ เบ็ดลังหักตัวนี้นี่ <laughs> ก็ถือกับประโยชน์ทุกคนนี่นี่ก็แงกก็แงกก็แงกอยู่นี่นี่ บ่ส่งสิอยู่ดอก สิเบิดนั่นแหละย่างเข้าไปนี่ยังเหลืออีกสามสี่หลังก็เบิดบัดนี้ หลังนี่ถืออยู่ทุกคน เต้นน้องแดงน้องแดงอยู่นี่ นี่นี่นี่ อุ๊บ นี่ ยังเหลือสี่หาหลังสุดท้ายนี่ มาทางนี้กำลังกำลังมานตัวหนึ่งกำลังมานตัวเดียวทางนี้ โอ้ยสิก็เมื่อตัวเองสำเร็จนี่ มีแต่ใส่นี่ใส่นี่มีแต่โตสำนี่เลยนี่ โตบ่ใหญ่ อืม โอ้ยหลังนี้ยังคือเก่าแก ยังเหมือนเดิมหลังนี้โอ้ต้นตัวใหญ่แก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 ตัวใหญ่แก ตัวใหญ่แก โอ้เห็ดกระตูดอยู่นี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 ่โอ้แสดงแสดงแสดง ตัวใหญ่แท้ ตัวตะยามมากกำลังมีตัวใหญ่ตัวเดียวนี่ทุกคนนี่รังแรกเลยนี่อ่ะ โอ้ ตัวใหญ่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 เลยทั้งนี้ซ้ำนี่ สะออมคิดว่าขั้นจะเป็นทั้งหน้าสะออมเองนี่นะสิมีแต่ใส่นี่แหละทุกคนใส่นี่แล้วก็ใหญ่กว่านี้ซ้ำนี่นะสิปกตินี่สามตัวนี้ อืม ปู้บ่มันเห็ดแกก็เขา มอนนี่บอนกบใหญ่ ก็เขาอันนั้นเบิดเลยทุกคนนี่มุนเบิดเลยนี่กบเผ็ดนี่มันเหยียบพุ่นน่ะ ต้องเศร้าขึ้นก่อน เศร้าขึ้นก่อนกบเผ็ด เพื่อให้มันขึ้นเขาแหงบ่งามเขาแหงเพียลงนี่ นี่มีแต่แนวนี่เขาก็ได้ เขาอายอยู่ด้านข้าง โอ้ลังนี่ ลังนี่ร้อนแกะ ร้อนลังนี่ ลังนั่นก็ร้อนเบิดเลยได้นี่เนาะ เบิดแล้วนี่ เบิดเลยทุกคนนี่ ลังนี่ลังสุดท้าย เมื่อกี้ละร้อนตัวนี้สองตัวแต่ว่าเมื่อคืนนี่ร้อนเมื่อคืนนี่ ตอนนี้บ่ร้อน ครบบ่เลยแกเบ็ดฮะ
สาว
สอง น้ำอาอะไรสองสี่หกแปดสิบเออ
พอดี
ครบพอดีสามสิบหลังไป ไปเบิ่งอยู่เที่ยงพุ่นแหล้วว่าสิได้จักโตนะ สิมาจักโตตอนเช้านี่ ยัง
ได้ตัว
คือสิคือกว่าอัน
ขึ้นนี่วะ
<laughs> นี่ก็คืออยู่เออ
อย่ามันดึกอย่าดึกมันออก
เนาะอย่ามันออกเด้อ
มันหู
ตัวนี้มันก็ตายนะตัวหลังน้ำ
ได้วะ
ตายโตงูกินมัน
เออมันครบ
งูครบมันเมื่อคืน เป็นโตแกสองเบิ่งให้
โอ้ หลายกว่าเมื่อคืนนี่
โอ้หลายกว่าเมื่อคืนนี่แล้ว
เออ บ่มัน
ได้หลายโตเติบนี่
แต่มันมันออกเยอะมัน
เฉพาะตอนเช้านี่
มันคน
หลายกว่าเมื่อคืนนี่เลยทุกคนได้จักโตนี่นับเบิ่งหลานับได้บ่
มันคนกวนหลายมัน มันคนกวนหลาย
แปด
แปดโตเออใครกว่าเมื่อคืนนี่สองรอบอยู่
ยังอีกตัวเดียว
อืม โอ้ไปแล้วตัวนี้ไปแล้วไปแล้วแกแกแก โอ้เทใส่กันมีแต่กบเลยในบัดนี้คุณน่ะ ได้อยู่สิบปลาย ได้อยู่สิบผู้ได้สิบเจ็ดโตถึงกลางคืนถึงกลางเว้น เชื่อจะได้พี่นางกิน
ป่น
ป่นวะ
ป่นก็ป่นก็ป่นแห้ง
ต้มนะต้มมา
กินก็ทำไมต้ม
ไม่ต้มบ่ทันจืด
ลวกลวกผักบง
ต้มสิ
ต้มแล้วก็เทน้ำใส่แป๊บเดียว
ก็คือมันไปเลย
เออ
นะเว้าอะไร เว้าหน่อไม้ต้ม
เออทำไมต้มมันแหละ เออสิต้มป่นเดี๋ยวนี้ พอดีลวกผักอันนะผักบง
กินข้าว
หดเลยนี่
ยินบ่
ยังบ่ทันได้ลุก ยังมาพริกมาแต่บานบ่นี่
อืมกับตัวนี้ไปพี่มา
ที่มาแดงไว้ขนาด โอ้ไฟตัวเด็กกับบลูกเว้ย จะได้กินอยู่ว่าหน่อไม้ต้มนี่ก็นะ ป่นแล้วนี่ตา ป่นอายุ อายุ
อ่ะปรุงเลย
ผักหอมมาใส่หลายๆโลด
อืมเรือเพื่อทานด้วยตัวละ
มีเท่าไรใส่เบิด
แล้วถ้าใส่อีหยังแต่ว่า
กูจะใส่จะทำลงตุ่มเป็นงูเอาเรือไปเอก
ไม่มีน้ำใส่ ลวกบ่อนนะพี่นางใส่ทานไหม ผักบุ้งลวกไหม
จะอยากปะอยากก็
บ่
เออไม่อยาก
หนูไม่ค่อย ปุ่นกรบ
มันจะเห็นหรือบ่เห็น
มุกเห็นบ่ได้แนมบ่เห็น
อืม
แนมเห็น
ไอ้เสือเนาะ มึงเห็นบ่ล่ะเห็น
มุกเห็น
เออเห็นมันก็คือเห็นมัน นั่นแม่ดู
มาไว้แม่ป้อนไว้ล่ะมันกินอันนี้ ให้ลุงป้อนซะลุงจำป้อน
มันหมักเป็นยังไง เอ้า
ปนนี่เขาคุยด้วยเขาจำวะ
เอ้า
เอามา
หลายจะหลายปุ๋ยบ่ยำ
เขาอยากกินแต่น้ำมันเนาะ
ผมเคยจับเลย
มันจุ่ม
มาลูก
บอยามามันกินได้ เดี๋ยวนั่งเขาอยู่เนี่ย
เยี่ยมละอืมไปเยี่ยมเลย
อืม
จกมาไหนวะ จกมาไหน
อ้าวปากันกินเบิดนั่นแล้วก็เศร้า
สามคนปั่นหนึ่ง โอ้เฉพาะตีนเจ้าเก็บในเป็นหยัง
ตุงตุงซาฮูล่ะ
ตาตรงช่วงนั่นมั้ง
ไม่ชิมมุงเห็นก่อนบอกนี่ว่าเป็นจังได มุงอีเห็น อยู่บ้านก็ได้กินเห็น อืม ไม่อยากเหงาบ่
ไปน้ำข่อย อืม
อืม
มันยังเน่า
มันก็อยากเหงาไง
มันสดนะแต่มันมา
มันก็จะบ่เสียแล้วมันอยากเหงาแล้ว
มันผักมันมันหอมไหม
เออผักมันหมุนๆเติมเนาะ
มันผักมันหมุน มันก็เป็นแนวหนึ่ง มันหอมไปเลย เขาจื้อเขาจื้อแต่ตอนนั้นเราจานพ่อน
มันอะไร
ลุงพูนละหมก พอมาจะดอนก็ไปเฉพาะ เป็นมาครบมันไม่ตาย ไม่ขางกันแท้
เนี่ยกันเถอะ
มันน่าหรออืม มันเน่าเพราะกันบ่เอาเก็บมามาให้เรา
เออไม่ใช่จำใช้ได้ไหมจ๊ะ
เก็บมามาใส่เราเราก็เอาหูให้ช่องจมูกเรา ถาเอาเด้อเราถึงเมื่อ กระพันถาเอา แล้วก็ให้มุกหนึ่งมากิน แซ่บป่ะพอดีหอมป่ะ
มันเหนาบ่
อืมอืมมาผักมันผัดหอมอ่ะเนี่ย ใส่หัวไชไข่
หน่อไม้พอดีเฮ้ยเลยหน่อไม้ฮะ
แน่ก็น่ายป่ะเนาะ
อืม
เอามาพี่เดือนกันดีป่ะ ไปที่เราได้หายกับให้มุกเดียวป่ะเลย
เอาไปอู้สีไปไหน
อืม ทุ่งทุ่งเด้อมันว่าทุ่งทุ่งซาฮูล่าเลย
ตาตุงตวงมันว่าบ่ ยังนอนมัน
จับโทรศัพท์ก็บ่ถือ
ก็จะหนาไหมมันต้องให้มันก่อน
อันน่ะอ่ะ
มันก็เป็นแนวนั้นแหละ
คนมือเงินแต่ว่าเบิ่งโทรศัพท์น่ะ
ปิ่นหัวมันลง
มันแนวคาแรคเตอร์ของมัน มันอาจ มันอาจจะบ่คือหมู่ เราเห็นมันเบิ่งอยู่ใช้ก็เบิ่งแต่แนวนี่
มันอาจ มันอาจจะเอาหัวอย่างก็มี
อืม
จักว่าไปเบิ่งอยู่ไหนหมู่
งานใช้ตามันปี
เออจักว่าหน่วยดำขึ้นมาเป็นหน่วยขาวหน่วยขาว
อืม
เฮ้บ่บ่ค่อยมีแต่คนเบิ่งโทรศัพท์แบบนี้
อืม
บ่มีแล้วมีมันผู้เดียวแล้วเบิดโลกก็ได้ กลับหัวกลับหาง
อืม
เอาทุกคนตอนนี้ซ้อมก็มาฮอดบ้านตัวเองแล้วนะหลังจากกินข้าวอยู่บ้านนนคังแล้วแล้วก็ หลังจากที่เรากินป่นกบแล้วมาฮอดบ้านเราเองเลย แต่ว่ามาฮอดบ้านก็ ป้าเพิ่นเอาจิโปมาให้นะเพิ่นให้นางสะเดาเอามาให้เพิ่นให้ร้านเอามาให้นะ นี่เด้ซ้อมก็สิใส่ขี้จิโปมขัวไว้กินนี่ ขัวไว้กินตอนแรกนะ เพิ่นเอามาให้แต่ว่าสะออมก็ให้เงินเพิ่นนำหั้นแหละให้พอได้ร้านได้ซื้อบัตรนะ นี่เด้ทุกคน จักจักโตแหละเขาบอกเราใส่แล้วพุ่นแหล้วเราสิรู้ว่าจักโต ก็หลายอยู่นี่ กินป่นกบแล้วแล้วก็สิมากินขัวจีโปรมต่อบัดนี้ ป้าเลาขุดได้เอื้อยเอื้อยของบ่าวสบายนั่นแหละทุกคน ส่วนบ่าวสบายเพิ่นก็ขึ้นป่าเลย หลังจากลงมาได้ซี้นหมูป่ามาฝากสาวอ้อมแล้วก็ขึ้นป่าเลยทุกคน แต่ว่าตอนเรามาแต่ดอนคังหั้นเราอาจสิบ่ได้ถ่ายนะทุกคนเราบ่ได้ถ่ายตอนเราเดินทางมานะ ย้านพ่อแม่พี่น้องเบื่อแล้วนะถ่ายแต่ เดิมๆหั้นนะ สาวอ้อมก็เลยบ่ได้ถ่าย ตัวแม่ทุกคนเด้อกดมา เดี๋ยวอีก เขาประมาณเริ่มถอกกัน เขาเริ่มถอกแฮ่งหลายบัดนี้มันแฮ่งขวดควายหลายแต่ตอนนี้ ยังขวดบ่ทันหลายเลยทุกคนมันยังเป็นวันอยู่มันบ่ทันได้เป็นควาย คนที่บ่จักขุดก็คือบ่ได้ ใส่ขี้ก้นมันออกก่อน แล้วก็ใส่ขี้คอมันบัดนี้ ก่อนใส่นี่สองสิบิดตีนแหลมมันออกก่อนแล้วก็เอาปีก เอาปีกมันออก ใส่ขี้ล้างเรียบร้อยเลยทุกคนแล้วมาขัวบัดนี้มาขัวอยู่เรือนเอื้อย นี่เด้ มาขัวอยู่นี่แหละ ปิดฝาไว้
ว่ากูว่าเอื้อยว่าสิซาให้เลี้ยงซื่อ <laughs> จะได้มันก็เลี้ยงอยู่แล้วมันหลานเด้
แห้งแล้วนี่ น้ำบกแล้ว ขัวไว้กินแมลง
อุ่นนะเขาอุ่นนะ
เอามาอุ่นแล้วแหละเขาก็ได้
แค่นี้
ปรุงปรุงปรุง อืม นี่ซีมก่อน กินโตมันก่อน ซีมมันซีมแต่ขามันนะ อือหือฮะ ถอยให้น้ำมันเกลือกระดำหุ่ง คือจะขัก โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะ สองกะสิขอจบไว้ส่ำนี้จะได้ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อทุกคน